サイ・ゲームス。
Princess Connect Re : Dive。
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี reroll ไอ ดี เกม Princess Connect นะครับ ซึ่งตอนนี้มาเปิดในเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์ของไทยนะครับ ก็แน่นอนนะครับเกมกาชาก็มีคนไม่ชอบอยู่แล้วนะสำหรับดวงตัวเอง ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดวงตัวเอง ไอ ดี ตัวเองเหมือนกันครับก็เลยรีใหม่เหมือนกัน ส่วนวิธี reroll ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปด้วยนะครับ พอโหลดเกมมาเสร็จแล้วก็เข้าเกมปกตินะครับ ซึ่งถ้าอยากจะให้ ไม่ต้องโหลดลบแล้วโหลดใหม่เนี่ย ก็คือต้อง ต้องหาโปรแกรม root นะครับ root ตัวไฟล์ อีมูเนี่ย มาลงซะก่อนนะครับ แล้วก็ต้องใช้ต้องต้องใช้ Emu ตัวที่มันเปิดปิด root ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นของผมใช้เป็นเมมูนะครับ แล้วก็ถึงหน้านี้ ค่าตั้งค่าการดาวน์โหลดเนี่ย ให้เลือกเป็น เอช ดี กับปิดเสียงนะครับ จะเร็วกว่า ถ้าว่าตัวนี้จะเป็นไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ก็นี่ครับเลือกสองอันหลังนี้นะครับก็กดตกลง เดี๋ยวดูเวลานะครับประมาณใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ ต่อครั้งหนึ่ง แต่ตรงนี้ก็ข้ามได้ข้ามดะนะครับ ข้ามครับ ตรงนี้ก็ข้ามครับ ข้ามอีก ข้ามให้หมดครับ <laughs> จะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าเราปิดเสียงไป มันจะดาวน์โหลดข้อมูลน้อยกว่านะครับ ไม่งั้นบางคนก็จะมีหน้าจอขึ้นตัวโหลดอย่างนั้นนะ ชื่อสามารถเปลี่ยนได้ครับ ลงไปก่อนเลย ก็ข้ามอีกเหมือนเดิมครับ ข้ามอีกครับ ข้ามอีกเช่นเคยครับ นี่ก็ข้ามครับ ข้ามทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อทำเวลา โอเค ตอนนี้มาถึง tutorial นะครับ ไม่สามารถข้ามได้ครับ
ぶっ殺します。
ก็จะ ทำ tutorial ตรงนี้ประมาณนิดนึง ไม่นานครับ
あんたも主様を守りましょう。それ。この調子です。はあ。えい、美味しそうとか言うな。これで。えい、
ใครรีบๆก็กด skill เอาก็ได้ครับ ตีช้าไปหน่อย
プリンセスストライク。見てなさい。クリムバースト。それそれ。このくらい当然よ。
ก็ทำตาม tutorial ไปเรื่อยๆครับ จนถึง ตอนที่จั่วกาชานะครับ จะอีกนิดเดียวครับ ไม่ไกล โอเค ถึงแล้วครับ อันนี้เป็นตัวการันตีนะครับ สามดาวแน่นอน หนึ่งตัว ตัวนี้เป็นใคร อากิโนะ วิสเทเรีย โอเคครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้นะครับ ทางเกมเนี่ย มีชดเชย จากที่เกมเลื่อนเปิดมานะครับ ก็เลยมีเพชรแจก หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับ ซึ่งจั่วได้สิบครั้งพอดี นะครับ
勝利をこの手。
หรือไม่ก็คือจั่วสิบครั้งได้หนึ่งครั้งนั่นแหละ ถ้าใครจะรีก็แนะนำให้รีตอนนี้
しますか？
ซึ่งมีเวลาทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ นับตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีเวลาเจ็ดวันนะครับ
えい、美味しそうとか言うな。や
ก็คือถ้าหมดช่วงนี้ไปแล้วก็ถ้าคุณจะมารีก็ มันก็จะไม่มีไม่มี หนึ่งพันห้าร้อย เพชรให้นะครับ ซึ่ง ใครที่ลงทะเบียนล่วงหน้าวันนี้ก็จะได้โค้ดอีก สามพัน เพชรนะครับ รวมก็คือ
勝利のご飯に酔いしれましょう。
ถ้าคุณ reroll ได้ ไอ ดี ที่ที่ดีแล้วเนี่ย คุณก็สามารถมาเติมเอาทีหลังได้นะครับ รวมๆแล้วเกมก็แจกประมาณ สี่พันห้าร้อย เพชรนะครับ หรือประมาณ สามสิบ จั่ว อ่า ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ tutorial
お帰りなさいませ、
ข้ามด่านนะครับ แล้วก็นี่ครับ
主様。
<coughs> ถึง จุดนี้นะฮะ จุดที่เราต้อง นี่ครับวันเกิดเราก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ตั้งทีหลังได้
あなた様と一緒なら、
มารับ หนึ่งพันห้าร้อยเพชรนะครับ
私は迷わずに
เนี่ยครับ เป็นของชดเชยจากทีมงานนะครับ
どこまでもまっ
กดรับเลย
すぐ進みますわ。
ซึ่งเราจะจั่วกาชาได้ สิบครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนรีนะครับ จะรีตู้พิกอัพก็ซึ่งเป็นชีต้าหรือว่าตู้แพลตินัมก็ได้ ซึ่ง rate ทุกทุกทุกตัวเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็กดไปเลย ผมกดทำแพลตินัมนะ กดปุ๊บ ถือมาแล้วเนี่ยครับ ถ้าเป็นลุงๆอย่างนี้คือ เอ เอส อาร์ นะครับ หรือสามตัว ไอ้สามดาวหนึ่งตัวแน่นอน หนึ่งตัวครับ มาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับ
みんなが笑顔。
อ่า เป็น เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ เป็นมาโคโตะนะครับ สรุปว่า ไอ ดี นี้ที่เราเปิดมาเนี่ย เดี๋ยวผมเรียงดาวนะครับ เราก็จะได้การันตีเป็น อา อากิโนะนะครับ แล้วก็มาโคโตะเป็นตัวที่เราจั่วสิบจั่วแรกได้นะครับ ซึ่ง ส่วนมากเนี่ย เราก็ดูกันตรงนี้ว่า โอเค มันเหมาะที่จะเล่นต่อไหม ถ้าเราพอใจเราก็ผูก ไอ ดี นี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่พอใจ ไม่ ไม่พอใจเราก็ รีใหม่ได้เลยนะครับ เนี่ย อย่าง มันก็คือเสร็จขั้นตอนการรีแล้วนะครับ แล้วถามว่า รีถึงจุดไหน ควรจะเล่นดีประมาณนี้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันครับ ช่วงต้นเกมเนี่ย พวกแท้งเนี่ยครับ มี มีความสำคัญมากนะครับ ก็คือตะลุยด่านแรกๆเนี่ย โอ้มัน มันก็ของเราไม่ค่อยมีนะฮะ ของพวกอุปกรณ์สวมใส่ไม่ค่อยมี พวกตัวละครสามดาวเนี่ย stat จะเยอะนะครับ เพราะงั้น เน้นเป็นตัวแท้งก็คือ ก็คือกองหน้านะครับ อย่าง อย่าง สองตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะไม่มี ว่าไงดี เดี๋ยวค่อยอธิบายแถวอื่นต่อนะครับ แถว เนี่ย แถวหน้า เช่นสมมติว่าคุณได้ โนโซมิ อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าชิซุรุ นะครับ หรือตัวเลดกีตาร์อย่างเงี้ย เป็นต้น หรือ มันจะแถมสองดาวมาเป็น มิยาโกะน้องพุดดิ้งนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับ ก็คือขอให้ออกสามดาวประมาณสักสองตัวขึ้นไปนะครับ จะเล่นง่าย สองหรือสามตัวนะครับ ยิ่งเป็นแท้งยิ่งดีเลย อย่าง ไอ ดี นี้ก็พอใช้ได้นะครับ ก็คือมี มาโคโตะนะครับ แล้วก็อากิโนะนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ส่วนแถวกลางล่ะ ถ้าเปิดได้ใครนะครับ ถึงหน้าเล่นอะไรวันนั้น ก็แถวกลางนี่มันยืดหยุ่นนะครับ ถ้าเป็นอ่าเซเรนก็ได้นะครับไอซาเรนอ่าแล้วก็ตัวนี้ครับ ไอ้นีนอนไม่ใช่สิ นีนอนผมไม่ค่อย ผมว่าไม่ค่อยเก่งนะ หรือว่าจะเป็นสองตัวนี้ก็ได้ครับ อันนะ แล้วก็ โมนิก้านะครับ อันนี้กลางๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็เข้าข้างๆว่าดี แถวกลางนี่มี ไม่ค่อย Impact กับเกมเท่าไหร่แรกๆนะครับ จะเป็นแถวหน้าซะมากกว่า ส่วนแถวหลังก็ นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวชื่อมาโฮเป็น เป็นสาย heal นะครับ ตัวสามดาวตัวเดียวนะครับ ตอนเปิดเกม ส่วนที่เหลือนี่เป็น นี่ครับ ตัวนี้เป็น ฮาซึเนะเป็น damage เวทนะครับ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน อ๋อสองตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้า เราเปิดมาแล้วมันไม่มีตัวแท้งเลยคือเล่นยากนะครับ คือเอาเวทไปยิงยิงมันก็ยิงได้แหละ แต่ว่าแถวหน้าตายเออ quest ก็จะไม่ครบสามดาวนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ อี โอ เป็นตัว พี วี พี นะครับ ซึ่งไม่เหมาะกับเกมเวลเท่าไหร่ถ้าออกตัวนี้มาก็ไม่ค่อยดีนะครับ นอกจากว่าได้ตัวอื่นด้วยอะไรกัน ตัวนี้ก็พอได้ครับลีโนดีเหมือนกัน เป็นลีโนเป็น ฮาซึเนะแล้วก็มาโฮนะครับ สามตัวนี้แถวหลัง แนะนำ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนแถวกลาง ก็เนี่ยฮะ ซาเรน ส่วนอีกสองตัวนี้มาเป็นตัวแถมก็ได้ ส่วนแถวหน้าเนี่ย ถ้ามาเอ่อ นี่ฮะ เป็น มาโคโตะนะครับ แล้วก็ อากิโนะหรือว่าจะเอาดีๆเลยก็นั่นแหละครับ ที่ผมบอกก็คือเอ่อ นี่ฮะ ชิซึรุ และโนโซมิครับ สองตัวนี้ หรือ ได้ตัวเลทมาก็ได้ครับกีตาร์ แต่คือ ไม่ค่อยถึกทนเท่าไหร่จะตัวนี้จะถึกทนสุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าพอใจก็ทำการผูก ไอ ดี ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่พอใจก็เหมือนเดิมครับ ออกไปที่หน้าเกมออกไปข้างนอกนะครับ แล้วก็ไปเปิดรูทลบไฟล์ออก แล้วก็เข้าเกมใหม่เพื่อ start ไอ ดี ใหม่นะครับ แต่ถ้าชอบ ไอ ดี นี้ก็ผูกเอาไว้แค่นั้นเองนะครับ ประมาณนั้นเองเนี่ยครับ มันจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เช่นผมผมชอบ ไอ ดี นี้นะครับ ผมก็จะเชื่อมต่อข้อมูล ตรงนี้ครับ ตรงตั้งค่ารหัสเชื่อมต่อนะครับ ก็คือ ตั้งรหัส สองบรรทัดนี้นะครับ อันนี้ ตั้งแล้วก็จดไว้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นรหัสผ่านเข้านะครับ เฉพาะรหัสผ่านอย่างเดียวนะครับ ส่วน ไอ ดี เราล่ะดูที่ไหน ไอ ดี เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โปรไฟล์เนี่ยฮะ ไอ ดี เราคือเลขตรงนี้ นะครับ เลขเก้าตัวตรงนี้นะครับ ก็คัดลอกไปได้เลย สมมติผมคัดลอกนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเป็นอันเสร็จนะครับหนึ่ง ไอ ดี ครับ แต่อยู่ที่ว่ามันมัน กาชามันจะออกมาดีไม่ดีเราก็ต้อง เลือกเอานะครับ อย่าง ไอ ดี ผมเองที่ ลงทดสอบ closed beta เนี่ย ของเซิร์ฟไทยนะครับ เปิดไปประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ roll นะครับ ไม่ออกสามดาวเลยครับ ก็เลย ผมพยายามมาอ่า re-roll เนี่ย เพื่อให้ได้ ไอ ดี ที่ตัวเองอยากได้นะครับ แค่นั้นเองครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ